ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ สวนมะม่วงน้องอิมพิษณุโลกครับผมนะฮะ ก็ plan วันนี้นะผมมาห่อมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ พอดีนะครับห่อได้เฉพาะช่วงเช้านะฮะพอช่วงบ่ายมานะครับผม ฝนฟ้านะครับตกมานะผมทำให้ลูกมะม่วงเปียกนะฮะเลยไม่สามารถที่จะห่อได้นะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมที่สวนกันดีกว่านะครับ ก็อันนี้เป็นมะม่วงฟ้าลั่นนะครับเพื่อนๆนะฮะ อ่ามาชมมะม่วงฟ้าลั่นนะครับผมนะไม่ได้ห่อมะม่วงนะครับก็อัปเดตในตอนนี้ครับผมนะก็เปิดตาดอกไปเมื่อวันที่สิบห้าสิงหานะครับตอนนี้ก็อายุหกสิบกว่าวันแล้วนะครับประมาณนี้เลยครับสวน อของเรานะครับผมนะฮะ ต้นมะม่วงนะครับผมมามะม่วงฟ้าลั่นก็อายุประมาณนะฮะ ไม่ถึงสิบปีนะครับเพื่อนๆนี่ฮะมะม่วงยังสาวอยู่นะครับผม นะฮะก็ ถือว่ามีโอกาสฮะได้ติดกับเขาบ้างนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณรอบๆสวนนะครับนี่เลยนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆนะฮะ ก็มะม่วงฟ้าลั่นนะครับ สู้ฝนนะครับเนี่ยมะม่วงฟ้าลั่นสู้ฝน นะช่วงที่ เปิดตาดอกเมื่อเดือนสิงหานะครับเดือนสิงหานี้ก็ ตั้งแต่กันยาตุลานะจนถึงทุกวันนี้นะฮะก็ยังมีฝนอยู่นะครับช่วงกันยานี้ตกแทบทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะนี่เลยนะนี่คือมะม่วงฟ้าลั่นฮะ มาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมนะครับ นี่เลยประมาณนี้ครับที่สวนนะฮะ ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับเพื่อนๆนะฮะ ฮะก็พอมีปรับไปนะครับ พาเพื่อนๆมาชมนะฮะ นี่เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะฮะ ฮะก็พอมีนะครับ ให้เพื่อนๆนี่นะครับ ก็ ราคามะม่วงนะช่วงนี้นะครับ ก็แถวบ้านนะฮะก็มียี่สิบบวกนะครับ ประมาณนี้นะครับผมที่รับซื้อกันนะฮะที่แม่ค้าเขา มารับซื้อนะครับผมนี่ครับเพื่อนๆนะฮะ มะม่วงฟ้าลั่นนะ ก็ช่อดอกไหนที่เขาเป็นก่อนนะก็ลูกโตลูกใหญ่เพราะว่าได้น้ำนะครับได้น้ำฝนนะฮะฝนตกทุกวันนะฮะลูกใหญ่ลูกโตนะครับ ก็นี่ครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะฮะ ของผมนะ เนี่ยประมาณนี้ครับ พาเพื่อนๆชมกันนะฮะประมาณนี้เลย อ่ะก็พอมีครับนะ พอมีนะฮะ พอกะแผนแผนว่าเดือนพฤศจิกานะครับประมาณ อ่าก็น่าจะเก็บขายได้แล้วนะครับประมาณนี้เลยนะลูกโตลูกใหญ่ครับนะฮะได้น้ำนะฮะ เพราะว่า แล้วก็ฉีดบำรุงอ่าทางใบนะครับ อัดแคลเซียมโบรอนนะครับผมนะนี่เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่เลยนะฮะ ลูกโตลูกใหญ่เลยทีเดียวเนี่ย อ่านี่เลยประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะฮะมารับชมกันนะฮะ ก็ไม่ค่อยดกครับนะฮะไม่ค่อยดกก็พอได้นะฮะพอได้นะฮะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะฮะ ประมาณนี้ครับ นะฮะ ก็นะฮะเป็นกำลังใจนะครับผมเพราะว่าการทำมะม่วงน้องกระดูปีนี้นะครับผม ทำยากมากนะฮะเพราะว่าฝน อ่ามัน มันล่าช้านะครับทำให้มะม่วงที่เราจะแพน เดือนกันยาเนี่ย มันคลาดเคลื่อนนะครับตุลาก็ยังตกอยู่เลยนะวันนี้ก็ยังตกนะฮะ นี่เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะมะม่วงฟ้าลั่นนะฮะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะเดี๋ยว คลิปหน้านะจะเป็นการดูแลสวนหรือว่าเทคนิคอะไรดีๆนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมกันนะผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ